สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีของมารีวิวอีกแล้ว เป็น หมวกกันน็อก Shoei งาน ห้า เอ นะครับ เป็นลายใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่ง คาดว่าในไทยยังไม่มีใครใส่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นลายไหนนะครับ อันนี้เพิ่งถึงไทยหมาดๆเลยฮะ อ่ามีชิวแถมมาให้ด้วยนะครับ ชิวสีส้มนะฮะ ขอไม่แกะนะครับ พรุ่งนี้จะส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเป็นลายไหนนะฮะ นี่ครับ อ่า เป็นลาย Ducati Corse นะฮะ เห็นไหมครับ งานสวยเนียบนะครับ ทุกมุมนะฮะ อันนี้เป็นลายใหม่ล่าสุดเลยครับ ข้างหลังเห็นไหมงานข้างหลัง เขียน v4s นะฮะ นี่นะครับ มันไม่ค่อยถนัดนะฮะถ่ายเองไม่มีใครถ่ายให้ นี่นะฮะ ข้างบนนะครับ ช่องลม เดี๋ยวมาดูกันว่าอ่าปรับช่องลมได้ด้วยนะ อ่า ตรงเนี้ย อันนี้ก็ปรับได้ฮะ เห็นไหม ใช้งานได้จริง แล้วมาดูที่ชิวกัน ชิวแข็งครับ ไม่ได้แบบกระจอกงอกง่อยนะฮะ มีตัวล็อกด้วยเห็นไหม มีตัวล็อกด้วย ตรงนี้ใส่ ไล่ฟ้าได้นะฮะ สวยงามครับใบนี้ ใบนี้ราคาอยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับ กดสั่งใน Shopee ได้เลย ร้านสักกระเบือยันเรือรบนะครับ โฟมตัวโฟมค่อนข้างที่จะ หนาแน่นนะครับ ไม่กองแกงนะฮะ เห็นไหมนวมเขาเรียกนวมไม่ใช่โฟม เดี๋ยวดูสายรัด สายรัดเป็นอย่างนี้นะฮะ สายรัดเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ก็สั่งกันได้ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆใบนี้ส่งไปชลบุรีนะครับ ไซส์อ่าห้าสิบเก้า หกสิบครับรอบหัว โอเค